ของจันค่ะ
ของจันเหรอ
เอาอะไรครับ
เอาของนอกนุ่มในนะ
ของหนูก็เอาของ
จ้า
ผมห้าโลพอดีเลย
ใช่ห้าโล
ปีแรกที่ได้กินทุเรียนที่ถูกที่สุด เพราะจีนมันไม่เอาอ่ะ ตอนนี้ใครปลูกทุเรียนตาย
ห้าโลค่ะ
ของใคร ลูกนี้เหรอเจ๋งเปล่า
ฮะ
เจ๋งกว่าเนื้อ
พี่หนูมาก่อนดิ
เอานี่เขาก่อนดิ
มา
เหรอ
ผมมาทีหลังอ่ะ เดี๋ยวก็โดนหนามทุเรียนตำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ให้พี่ก่อน
ไม่ไม่เป็นไรให้เธอก่อน
ห้าโลกันห้าโล
ให้เขาก่อนนะ
<laughs>
หนูอยู่หน้าตึก
สี่โลห้า
ปีหน้าจีนน่ะทุเรียนแม่งปลูกเองอ่ะออกเยอะกว่านี้อีก มันปลูกที่ ที่ ไอ้ ไหหนานของมันน่ะแหละ
ปลูกได้หมดถ้ายาถึงอะไรเนี้ย
ฮะ
ถ้ายาถึงปลูกได้หมด
ไม่อากาศมันเหมือนบ้านเรา
ครับ
ที่ไหหนานน่ะ ผมไปดูมาแล้วโอ้โหทุเรียนแม่งเป็นแสนต้นน่ะ
ครับ ครับ
คิดดูดิ แต่ว่ามันเอาคนไทยเนี่ย ไปสอนปลูก
ที่เคยทำใช่ไหม
อ่า อุ้ย อุ้ยทิ้งเหรอ
จ้า
อย่างเงี้ย
ไอ้ลูกสาวไปเซ็นทรัลพระรามสองมันบอกที่เซ็นทรัลขายโลละสี่สิบบอกอันนั้นมันแล้วแต่ยถากรรมเว้ย โอ้ของจีนมันไม่รู้จักกันหรอก <laughs> แล้วดีนะ วบ ว้ายเนื้อไม่ดีเลยว่ะแตกแน่นอนเลย
กรอบนอกนุ่มในค่ะ ค่ะ
เนื้อเนื้อไก่ฉีกมีไหม
มี
เนื้อไก่ฉีกเขาว่าอร่อย เนื้อได้กี่โลครับ เนื้อได้กี่โล